อพท.สุโขทัย ได้รับอนุมัติงบประมาณดำเนินโครงการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน สอง โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม สาม โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวยั่งยืน โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน หนึ่ง รางวัลพาต้าโกลอวอร์ด สองพันยี่สิบสี่ จากสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก รางวัลผลงาน การต่อยอดแรงบันดาลใจจากมรดกเครื่องสังคโลกโบราณจากรุ่นสู่รุ่น ของชุมชนเมืองเก่าสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย รางวัลด้านมรดกทางวัฒนธรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือโดยธรรมชาติ สอง รางวัลพาต้าโกลอวอร์ด สองพันยี่สิบสี่ เรื่องการรื้อฟื้นศิลปะการแสดงและภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนไตรตึง ผ่านการท่องเที่ยวโดยชุมชนเชิงวัฒนธรรม ระบำกอไก่ โดยได้รับรางวัลพาต้าโกลอวอร์ด สองพันยี่สิบสี่ จากสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก สาขารางวัลด้านวัฒนธรรมการแสดงท้องถิ่นและทัศนศิลป์ สาม แหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชนในพื้นที่พิเศษ ได้รับการต่ออายุมาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชน ซี บี ที Thailand Standard จังหวัดสุโขทัย จำนวน สี่ แห่ง ได้แก่ วิสาหกิจชุมชนบ้านนาต้นจันทร์ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนเมืองเก่าสุโขทัย ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนหนองอ้อ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนท่าชัยศรีสัชนาลัย และจังหวัดกำแพงเพชร จำนวน หนึ่ง แห่ง ได้แก่ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนนครชุม สี่ การจับคู่ธุรกิจ Business Matching หรือการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชน ระหว่างชุมชนกับจังหวัดกำแพงเพชร จำนวน สิบสอง ชมรม กับบริษัทนำเที่ยวจำนวน สาม บริษัท ได้แก่ บริษัท ที เอ็น ซี Happy Service บริษัทเนรมิตออร์แกไนซ์จำกัด บริษัทหนุ่มสาวทัวร์ พร้อมด้วยสักขีพยาน ห้า ภาคีหน่วยงาน ได้แก่ เทศบาลเมืองศรีสัชนาลัย อพท.สุโขทัย มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุโขทัย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุโขทัย และบริษัทสุโขทัยพัฒนาเมืองจำกัด ห้า ส่งเสริมอัตลักษณ์ชุมชนที่โดดเด่น เพิ่มมูลค่าของอาหารท้องถิ่น ผ่านการท่องเที่ยวโดยใช้นวัตกรรมอย่างสร้างสรรค์ จาก สาม ชุมชนในพื้นที่พิเศษ ได้แก่ แกงมัสมั่นกล้วยไข่ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนไตรตึง แกงเขียวหวานกล้วยไข่ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนนครชุม และขนมกะหรี่ปั๊บไส้กล้วยไข่ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนหนองปลิง เชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวเชิงอาหาร มนต์เสน่ห์อาหารถิ่น จังหวัดกำแพงเพชร สู่ซอฟต์พาวเวอร์ระดับประเทศ หก ขยายผลชุมชนต้นแบบ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนไทยชนะศึก ชุมชนท่องเที่ยวลดการปลดปล่อยคาร์บอน Carbon Neutral ซี บี ที ปรับ ลด ชดเชย สู่การพัฒนาธุรกิจ และกิจกรรมท่องเที่ยวต้นแบบ ใช้นวัตกรรมจัดการการท่องเที่ยวที่ปลดปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ เจ็ด อพท.สุโขทัย ร่วมกับโรงแรมสุโขทัยเฮอริเทจรีสอร์ท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุโขทัย บางกอกแอร์เวย์ จัดกิจกรรม Fam Trip นำคณะสื่อมวลชนทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวตามเส้นทาง Travel Passport นำไปสู่การยกระดับศักยภาพ และสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการ ผ่านการท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป แปด อพท.สุโขทัย ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เปิดศูนย์เรียนรู้เครื่องปั้นดินเผาวัดลาย ตำบลทุ่งหลวง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย ขยายผลต้นแบบแหล่งเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ Learning Studio ชุมชนทุ่งหลวง เก้า อพท.สุโขทัย ร่วมกับสำนักส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน จัดกิจกรรมทดสอบเส้นทางท่องเที่ยว Product Testing ที่มีศักยภาพพร้อมขาย จากการจับคู่เจรจาธุรกิจ ซี บี ที Travel Mart สองพันยี่สิบสี่ จำนวน สาม ชุมชน ได้แก่ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนท่าชัยศรีสัชนาลัย ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนทุ่งหลวง ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนเมืองเก่าสุโขทัย เชื่อมตลาดการท่องเที่ยวคุณภาพสูง ส่งเสริมการขายเส้นทางท่องเที่ยว ต่อผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว ที่มีความสนใจเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน กิจกรรมยกระดับพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชน เพื่อเชื่อมโยงตลาดท่องเที่ยวคุณภาพสูงอย่างต่อเนื่อง และเสริมสร้างศักยภาพชุมชนท่องเที่ยวให้เข้มแข็ง ซึ่งมีผู้เข้าร่วมอบรมชุมชนกลุ่มเป้าหมาย สอง จังหวัด สุโขทัย กำแพงเพชร เรียนรู้การใช้ ซี บี ที Travel Mart สองพันยี่สิบสี่ ในระบบ Smart ซี บี ที และการคำนวณ เอส อาร์ โอ ไอ ตลอดจนมาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชน อพท.สุโขทัย ร่วมกับจังหวัดกำแพงเพชรจัดงานประเพณีนพพระเล่นเพลง และงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชร โดยนำชุมชนในพื้นที่พิเศษออกบูธจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน และสาธิตกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ การจัดแสดงผลงานด้านศิลปะพื้นบ้าน ด้วยนวัตกรรมสมัยใหม่ Virtual Dressing Room สอง โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม หนึ่ง อพท.สุโขทัย จัดกิจกรรมพัฒนาองค์ประกอบเมืองสร้างสรรค์ เพื่อต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม เกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยนำชุมชนร่วมจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยวดังนี้ หนึ่ง การส่งเสริมการท่องเที่ยวเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ภายในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ เกิดรายได้สู่ชุมชนท่องเที่ยว จำนวน ห้าแสนสองหมื่นเก้าร้อย บาท สอง การส่งเสริมการท่องเที่ยวประเพณีศิลปะวัฒนธรรม เมืองมรดกโลกและเมืองสร้างสรรค์ เกิดรายได้จำนวน สองแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบแปด บาท สอง อพท.สุโขทัย จัดกิจกรรมการส่งเสริมศิลปะและหัตถกรรมพื้นบ้านระยะสั้น Data สุโขทัยแคมป์ ไทยพวนครีเอทีฟฮับ เพื่อสร้างต้นแบบแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ถ่ายทอดองค์ความรู้ และพัฒนาทักษะสู่เยาวชนในท้องถิ่นจากรุ่นสู่รุ่น โดยประยุกต์ใช้นวัตกรรม และรูปแบบการสื่อสารสมัยใหม่ ต่อยอดให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ในชุมชน ณ ศูนย์หัตถกรรมพื้นบ้านโบราณหาดเสี้ยว สาม อพท.สุโขทัย ยกระดับศักยภาพสถานที่ท่องเที่ยว และผู้ประกอบการ ตามมาตรฐานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยได้รับการรับรองจากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ Green Product ระดับทองแดง สี่ แห่ง ได้แก่ พรพ่อขุนราม วิสาหกิจชุมชนบ้านแจ่มจ้าเมืองบางขลัง แม่ทุเลาไทยชนะศึก กลุ่มวิสาหกิจใบตองคลองกระจง Green Restaurant ระดับทอง หนึ่ง แห่ง ได้แก่ร้านภูมิพ่อ Green Hotel ระดับทอง สาม แห่ง ได้แก่ โรงแรมสุโขทัยเทเชอร์รีสอร์ทแอนด์สปา โรงแรมเรือนไทย สุโขทัยเฮอริเทจรีสอร์ท ระดับเงิน สาม แห่ง ได้แก่โรงแรมรีเจนด้าสุโขทัยรีสอร์ท สบายสบายรีสอร์ท โรงแรมธาราบุรีรีสอร์ท และระดับทองแดง หนึ่ง แห่ง ได้แก่เรือนนริศรารีสอร์ท สี่ จัดทำหลักสูตรการพัฒนาทักษะด้านการออกแบบงานหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน หนึ่ง ชุดความรู้ทุนทางวัฒนธรรม การพัฒนางานหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านสุโขทัย จำนวน สาม ชุมชน คือ ชุมชนท่าชัยศรีสัชนาลัย ชุมชนเมืองเก่าสุโขทัย และชุมชนทุ่งหลวง สอง การพัฒนาทักษะการออกแบบงานหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน สี่ หลักสูตรดังนี้ เงินทอง ผ้า สังคโลก และไม้ ห้า อพท.สุโขทัย จัดกิจกรรมพัฒนาย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์เมืองเก่าสุโขทัย ณ ตลาดเมืองเก่าอินดี้ เพื่อพัฒนาศักยภาพธุรกิจชุมชนท้องถิ่น สร้างโอกาสเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวโดยชุมชนเชิงสร้างสรรค์ ขับเคลื่อนและยกระดับการพัฒนาเมืองสุโขทัย ภายใต้การเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก ณ ชุมชนบ้านเหนือ ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย หก การประชุมคณะทำงานดำเนินการขับเคลื่อนสุโขทัยเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโก สาขาหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน สุโขทัย City of Craft and Folk Art เพื่อรับทราบผลการดำเนินงาน และรับฟังข้อเสนอแนะแนวทางขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์สุโขทัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด อพท.สุโขทัย จัดกิจกรรมพัฒนาและเชื่อมโยงความร่วมมือเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ หนึ่ง การเสวนาการประชุมเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก ในประเด็น Soft Power of Culture Sustainability และ ยู ซี ซี เอ็น Next Steps สอง กิจกรรมพัฒนาและเชื่อมโยงความร่วมมือเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก ในระดับนานาชาติ ภายในงาน Design Monat Graz สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิด สุโขทัย The Dawn of Happiness ณ เมืองกลาส ประเทศออสเตรีย แปด อพท.สุโขทัย ได้ดำเนินการนำส่ง Member Monitoring Report สองพันยี่สิบสาม และ Monocle สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรายงานผลการดำเนินงานสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก เก้า อพท.สุโขทัย ขับเคลื่อนโครงการภายใต้แผนปฏิบัติการเมืองสร้างสรรค์สุโขทัย จำนวน สิบเจ็ด โครงการ จาก สามสิบหก โครงการ หรือคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสองสอง สิบ โครงการก่อสร้างศูนย์บริการการท่องเที่ยวแบบครบวงจร เมืองมรดกโลก และเมืองสร้างสรรค์ เทศบาลเมืองศรีสัชนาลัย ได้นำแบบจากงานจ้างสำรวจออกแบบปรับปรุงศูนย์ให้บริการข้อมูลการท่องเที่ยวแบบครบวงจร ไปจัดทำคำของงบประมาณ โครงการก่อสร้างศูนย์บริการการท่องเที่ยวแบบครบวงจรเมืองมรดกโลกและเมืองสร้างสรรค์ กรอบวงเงิน เก้าล้านเก้าแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งอยู่ระหว่างเสนอต่อรัฐสภา เพื่อพิจารณาวงเงิน และรายการตามพรบงบประมาณประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวยั่งยืน หนึ่ง อพท.สุโขทัย จัดกิจกรรมแถลงข่าวส่งมอบตราสัญลักษณ์ เพื่อให้หน่วยงาน และผู้ได้รับมอบตราสัญลักษณ์ ใช้ในการประชาสัมพันธ์ สู่ภาคการตลาดมูลค่าสูง และส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ณ วัดระฆังทอง ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย สอง อพท.สุโขทัย จัดประชุมเสวนาผู้เชี่ยวชาญ เรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดิน เพื่อการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ทางด้านกฎหมาย ผังเมือง และการเป็นมรดกโลก โดยสอดคล้องกับเกณฑ์ จี เอส ที ซี ในข้อ เอ เก้า กฎระเบียบในการวางแผนและการควบคุมการพัฒนา และ บี หก กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน และสิทธิทางกฎหมาย สาม อพท.สุโขทัย จัดกิจกรรมอบรมอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวและซ้อมแผนความปลอดภัย บูรณาการร่วมกับตำรวจท่องเที่ยว สร้างเครือข่ายอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวและการซ้อมแผนความปลอดภัย เพื่อช่วยสอดส่องดูแล ป้องกันการเกิดเหตุที่อาจเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว สร้างสวัสดิภาพความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชน เป็นการสร้างความเชื่อมั่น ส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวมั่นใจการท่องเที่ยวในจังหวัดสุโขทัย สอดคล้องกับเกณฑ์ จี เอส ที ซี ในข้อ บี เจ็ด สวัสดิภาพและความปลอดภัย สี่ อพท.สุโขทัย จัดกิจกรรมการจัดทำแผนการตลาด และการประชาสัมพันธ์เชิงรุก สามารถนำผลการศึกษาศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวเมืองเก่าสุโขทัย และแหล่งท่องเที่ยวท่าชัยศรีสัชนาลัย และการสำรวจผลพฤติกรรมนักท่องเที่ยว ไปจัดทำแผนการตลาดและประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อจัดการฤดูการท่องเที่ยว และส่งเสริมการแข่งขันด้านการตลาดกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นได้ โดยสอดคล้องกับเกณฑ์ จี เอส ที ซี ข้อ เอ หก การมีส่วนร่วมและข้อเสนอแนะของนักท่องเที่ยว และข้อ เอ แปด การจัดการปริมาณนักท่องเที่ยวและกิจกรรมการท่องเที่ยว ห้า อพท.สุโขทัย จัดสื่อประชาสัมพันธ์ได้แก่ โปสเตอร์ แผ่นพับ เว็บไซต์มรดกพระร่วง รณรงค์ข้อควรปฏิบัติตามกฎหมาย ในการห้ามซื้อขายวัตถุโบราณ พระพุทธรูป เพื่อการตกแต่งผลิตภัณฑ์งาช้างที่ไม่ถูกกฎหมาย และสิทธิมนุษยชน สำหรับผู้ประกอบการท่องเที่ยว และนักท่องเที่ยว เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง สะท้อนถึงคุณค่าของแหล่งท่องเที่ยว และการมุ่งไปสู่ความยั่งยืน การปฏิบัติตนต่อคนในท้องถิ่น ต่อวัฒนธรรม และธรรมชาติด้วยความเคารพ โดยสอดคล้องกับเกณฑ์ จี เอส ที ซี ข้อ เอ เจ็ด การส่งเสริมการท่องเที่ยวและการให้ข้อมูล และข้อ ซี สอง วัตถุทางวัฒนธรรม หก อพท.สุโขทัย จัดการประชุมเพื่อเสนอแผนการจัดการขยะ และอบรมให้ความรู้เรื่องการจัดการขยะ ในภาคการท่องเที่ยวตำบลท่าชัยและตำบลศรีสัชนาลัย สามารถนำผลการศึกษาปริมาณขยะ ประเภทขยะในภาคการท่องเที่ยว ไปจัดทำแผนการบริหารจัดการขยะในแหล่งท่องเที่ยว สร้างความตระหนักให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาตามแผนดังกล่าว โดยสอดคล้องกับเกณฑ์ จี เอส ที ซี ในข้อ ดี เก้า ขยะมูลฝอย เจ็ด อพท.สุโขทัย จัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ นำเสนอผลสำรวจระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติในแหล่งท่องเที่ยวท่าชัยศรีสัชนาลัย และจัดทำแนวทางอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ สามารถนำผลการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพและความเปราะบางทางธรรมชาติ ไปนำเสนอเพื่อสร้างความตระหนักต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในท้องถิ่น และร่วมจัดทำแผนปฏิบัติการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ อย่างมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน โดยสอดคล้องกับเกณฑ์ จี เอส ที ซี ข้อ ดี หนึ่ง การปกป้องสิ่งแวดล้อมที่มีความเปราะบาง แปด อพท.สุโขทัย ร่วมกับสบก.นำส่งผลงานเข้ารับรางวัลเลิศรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง การแก้ไขปัญหาระบบนิเวศวัดตระพังทอง เพื่อปกป้องโบราณสถาน เมืองมรดกโลกสุโขทัย เข้าสู่การพิจารณารางวัลเลิศรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับรางวัลการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ระดับดี ประเภทสัมฤทธิ์ผลประชาชนมีส่วนร่วม จากคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ กพร เก้า อพท.สุโขทัย บูรณาการความร่วมมือกับจังหวัดสุโขทัย จัดทำข้อมูลนิทรรศการ รับการตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐ สาขาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ หมวด หนึ่ง และหมวด สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจังหวัดสุโขทัย คว้ารางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ รายหมวด หมวด หนึ่ง ด้านการนำองค์การและความรับผิดชอบต่อสังคม และหมวด สาม ด้านการมุ่งเน้นผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สิบ อพท.สุโขทัย เข้าร่วมให้ข้อมูลในมิติการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน จี เอส ที ซี รับรองการตรวจประเมินจังหวัดสะอาด ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคณะอนุกรรมการ รอบตัดสินกลุ่มจังหวัดขนาดกลาง ในการนี้ อพท.สุโขทัย นำเสนอผลงานที่ยกระดับผู้ประกอบการชุมชน โรงแรม ในการได้รับรองมาตรฐาน การบริการให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ณ หอประชุมรักศิลป์ไทย วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย จนได้รับรางวัลรองอันดับสอง สิบเอ็ด การดำเนินการส่งมอบรถไฟฟ้า สถานีตำรวจท่องเที่ยว กองกำกับการที่ สาม กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว สอง มีหนังสือแจ้งความประสงค์ขอรับรถไฟฟ้าต้นแบบ เพื่อใช้ประโยชน์ในการบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยด้านการท่องเที่ยว ในพื้นที่ตำบลเมืองเก่าสุโขทัย โดยจะจำหน่ายได้หลังจากการตรวจรับพัสดุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเสร็จคาดว่าประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเด็นข่าวประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ อพท.จำนวน สามร้อยห้าสิบเจ็ด ประเด็น การสร้างการรับรู้และเผยแพร่ภาพลักษณ์องค์กร การเข้าถึงข่าวสาร แปดล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพัน คนต่อครั้ง และการเผยแพร่ข่าวสารเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย และนิวมีเดีย จำนวน สามร้อยห้าสิบเจ็ด ประเด็น วิดีโอจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คลิป อพท.สุโขทัย ขอบคุณค่ะ